ก็ถ่ายบ้างดี
มั่นใจในฉันสิเชื่อในฉันสิฉันน้ำลุยไฟฉันไม่ยอมไปมั่นใจ
ไม่ต้องซื้อหรอกโทรศัพท์ใหม่กล้องสวยขนาดนี้
อืม
<laughs> พี่พ่อเห็นด้วยเฉย
มันไม่มีทางอื่นมั้งไปเรื่อยๆมั้ง
ไปเรื่อยๆ
แบบว่าไกลจิตเลย
กินใจ
นี่ นี่
นี่แหละครับวิธีการทำเกลือ ของคนน่าน จะมาสาธิต
ครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ
วิธีต้มเกลือเกลือน้ำเกลือนี่มาจาก จุดไหนมันมายังไงอ่ะไม่มีทะเล
น้ำเกลือนี่มาจากโรงพยาบาล สั่งมาจากโรงพยาบาลครับ
น้ำ
โรงพยาบาลของอำเภอ
อ๋อนึกว่า
เป็นถุงถุงมา
นึกว่าน้ำทะเลไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำเกลือ
อ๋อ
ห้ามเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับน้องๆ
น้ำเกลือ น้ำเกลือ
เจาะเข้านี่
อ๋อมาต้ม
ครับมาต้ม
อืม
กลายเป็น
แล้วมันก็
จริงๆจริงๆเอาน้ำเปล่ามาทำแล้วก็เอาเกลือใส่
ใช่แล้วมันก็ตกตะกอนเนาะ
อ๋อ
พอคนคนมาเยอะๆก็เอาเกลือใส่
เอาเลยคือบอกเคล็ดลับเลย
ใช่
ไม่มีปิดกันนะ
ไม่มีสิทธิ์
อืมขอบคุณขอบคุณมากครับอืม หมอนั่นนี่เอง
ดูลีลาพี่ป้อเขาบังคับรถไฟเหาะ
เออไฟหอต้องบังคับด้วยเหรอ
เออรถไฟเหาะต้องบังคับด้วย นี่มันไม่มีรางเลยเหรอ
โอ้ย วิวดีเลย ที่
ถ้าเราอยู่นี่เราจะอยากเข้าไปเที่ยวกรุงเทพ
ยาว ธรรมชาติ ตอนเขาอยู่บ้านนอกเขาก็อยาก
อยากว่า
มาอยู่
ไม่อยากมาอยู่ อยากมาบ้านน้ามาอะไรเงี้ย
มีที่ให้เที่ยว
เห็นทุกวัน